พอพูดถึงแรงงานต่างด้าวเนี่ยนะคะท่านผู้ชมคือตอนนี้เนี่ยสิบสามกุมภาพันธ์ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วล่ะค่ะเหลือเวลาอีกไม่นานเนี่ยนะคะก็จะครบกำหนดการลงทะเบียนแรงงานต่างด้าวรอบผ่อนผันกรณีพิเศษในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ซึ่งตอนนี้นะคะยังคงเปิดโอกาสอยู่ค่ะจนถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ในช่วงเวลาเที่ยงคืนของวันนี้นะคะให้นายจ้างและสถานประกอบการรีบเข้าไปดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ไปติดตามกันจากรายงานค่ะ
สถานการณ์โควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ในประเทศทำให้รัฐบาลเล็งเห็นถึงความสำคัญในความปลอดภัยด้านสุขภาพอนามัยของประชาชน โดยเฉพาะในเรื่องของกลุ่มแรงงานต่างด้าวที่รัฐบาลจะต้องมีการปรับแผนปฏิบัติการเชิงรุกเพื่อควบคุมการเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าวทั้งในและนอกประเทศให้มีความเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้น ล่าสุดคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบการผ่อนผันให้คนต่างด้าวสามสัญชาติคือกัมพูชา ลาว และเมียนมา รวมถึงกลุ่มอื่นๆให้อยู่ในราชอาณาจักรและทำงานอย่างถูกต้องตามกฎหมายเป็นกรณีพิเศษเพื่อชะลอการนำเข้าแรงงานต่างด้าวและแก้ปัญหาการขาดแคลนแรงงานรวมถึงยับยั้งการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จากนอกประเทศโดยเปิดโอกาสให้นายจ้างและสถานประกอบการรีบเข้ามาลงทะเบียนบัญชีรายชื่อแรงงานต่างด้าวของตนเองผ่านเว็บไซต์ อี เวิร์คเพอร์มิท ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ภายในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ สำหรับจังหวัดสุราษฎร์ธานีข้อมูลเมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานางเมธิกา สัตตานุสรณ์จัดหางานจังหวัดสุราษฎร์ธานีเปิดเผยว่าตั้งแต่เปิดให้เริ่มดำเนินการในจังหวัดก็ได้มีนายจ้างและสถานประกอบการเข้ามาลงทะเบียนเป็นจำนวนมากสะท้อนถึงการตื่นตัวของประชาชนและภาคธุรกิจที่ต้องการให้ความร่วมมือกับภาครัฐในการปฏิบัติให้ถูกต้องตามระเบียบ เพื่อควบคุมและระบุตัวตนของกลุ่มแรงงานต่างด้าวในประเทศได้ดียิ่งขึ้น
ในส่วนของสุราษฎร์เนี่ยมีผู้มาลงทะเบียนทั้งหมดแล้ว เก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบหก คนนะคะ ในกลุ่มนี้เนี่ยแทบทั้งหมดก็คือกลุ่มที่มีนายจ้าง มีกลุ่มที่ยังไม่มีนายจ้างอยู่เพียงแค่ สองร้อยสามสิบสี่ คน ค่ะ ก็ ก็ถือว่าเป็นจำนวนที่เยอะพอสมควร
แม้ในครั้งนี้อาจจะมีเสียงบ่นเล็กน้อยจากนายจ้างถึงค่าใช้จ่ายในการดำเนินการที่สูงขึ้นกว่าการลงทะเบียนครั้งที่แล้วจากส่วนต่างในเรื่องของการตรวจโควิด สิบเก้า ทำให้หลายรายรู้สึกอ่อนไหวที่จะต้องจ่ายเงินเพิ่มท่ามกลางเศรษฐกิจที่ไม่ค่อยสู้ดีในตอนนี้แต่ทุกคนล้วนเข้าใจที่ภาครัฐต้องให้ความสำคัญในมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ด้วยเช่นกัน
นายจ้างเข้าใจนะคะเข้าใจถึงความจำเป็นของภาครัฐที่ต้องกำหนดว่าจะต้องมีการตรวจเชื้อโควิดอันนี้แน่นอนทุกคนทราบว่ามันคือความความความจำเป็นขั้นสูงสุดณเวลานี้รวมทั้งเรื่องค่าประกันซื้อประกันสุขภาพก็ทราบว่าตรงนี้นะคะเป็นเป็นเรื่องที่ที่จำเป็นที่จะต้องใช้เพราะว่าใช้เพื่อการดูแลรักษาในระยะที่คุณอยู่ในประเทศไทยนะคะ
ทั้งนี้หลังจากลงทะเบียนแล้ว นายจ้างหรือสถานประกอบการจะต้องพาแรงงานต่างด้าวไปตรวจโควิด สิบเก้า และพาไปที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเพื่อจัดเก็บอัตลักษณ์บุคคลทั้งหมดให้เสร็จสิ้นภายในวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากนั้นจึงลงทะเบียนออนไลน์เพื่อมาขอใบอนุญาตทำงานที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดภายในวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วพาแรงงานต่างด้าวไปที่สำนักงานสาธารณสุขเพื่อตรวจโรคต้องห้ามและซื้อประกันสุขภาพภายในวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนมาสิ้นสุดกระบวนการที่สำนักบริหารการทะเบียนกรมการปกครองเพื่อทำการปรับปรุงทะเบียนประวัติและได้บัตรสีชมพูตามปกติภายในวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ธนาทิพย์สุวรรณพัฒน์ถ่ายภาพ เดชพัฒน์มั่นคงหัด ทีมข่าว NBT สุราษฎร์ธานี รายงาน
ในนามของสำนักงานจัดหางานนะคะขอขอบคุณทุกท่านค่ะ